นี่เฮ้ยดาบสีทองไม่เห็นปะโอ้ยกรอบม่วงเลยแปลว่าได้ตั้งแต่เริ่มแรกแน่ๆเลย ดูดิถือดาบอะไรดาบไม่เหมือนกันนะเมื่อกี้
ผมชื่อ StunKung และผมเป็นคนที่เกลือที่สุด ในโลกปกติ ผมเป็นเพียงโปรแกรมเมอร์ธรรมดาคนหนึ่ง แต่เบื้องหลังด้วยความเกลือจากทุกๆเกมที่ผมเล่น ผมต่อสู้กับความเกลือและหาทุกคนที่เหมือนผม ผมตามล่าไอเทมสุด rare จากเกมต่างๆ แต่เพราะเหตุนั้นผมจึงได้รับเกลือใหม่ๆ แต่ผมก็คือคนที่เล่นเกมเกลือๆพวกนั้นได้ ผมคือ StunKung
โอเค
ソードアートオンライン、アリシゼーションブレーディング。
ลิงซาโตะ วันนี้เราจะมาเปิดดาบการันตีกันนะครับผม อยากได้ดาบมานานแล้วเนี่ย
冬にバイクって寒くないの？
ในที่สุดการันตีก็มาสักทีเกมนี้
私だったら凍えちゃいそう。
อาซึนะจัง
ランクアップおめでと
น่ารักสุด
う。私も頑張ろうっと。
ๆ อะไรจะมุ้งมิ้งขนาดนี้
その件、
ไม่พูดว่าทำเพลงเราไปเปิดดาบกันดีกว่า
すごくよく。
นี่เลย มันบอกว่า อันนี้ไม่ใช่ดาบ อันนี้ก็การันตีนะสองอันเนี้ย อันนี้ครบรอบ2ล้านดาวน์โหลด การันตี1ตัว ตัวที่การันตีก็มีคิริโตะ EGO อลิสโต รีฟา ยูคิ เทีย โรนี่ อาซึนะ โซเนี่ย โซลืมชื่อว่ะ โซเนียนาอะไรเนี่ยลืมละ ไอ้นี่ตัวประกอบ <laughs> ทั้งหัวมัน เหมือนกันนะสองเซตนี้เท่าที่ดู อันนี้ครบ อันนี้ฉลองปีใหม่ว่า New Year เนี่ย เหมือนกัน การันตีเหมือนกัน แต่ว่าตัวละครที่ผมใช้อยู่มันรู้สึกโอเคแล้ว นี่เลยที่ไม่โอเคคืออาวุธ อาวุธก็เหมือนกันเนี่ย เหมือนกันเลย การันตีเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเราก็เปิดไปเลย มันบอกว่าได้ one time ได้1ครั้ง อันนี้ก็ได้ เดี๋ยวนะ ได้ครั้งเดียวเหมือนกันบอกว่า ไม่ได้ครั้งเดียวแหละ เนี่ย one time only อันนี้ก็ one time only เหมือนกันเนี่ย มันเขียนอยู่ตรงนี้ โอเค ดาบที่เราได้เนี่ย นี้ดาบ UGO นะ Blue Rose Sword ที่คิริโตะมันนอนกอดอยู่อะ อันนี้ดาบอลิส อันนี้ดาบใครวะ ดาบรีฟ้ามั้งอันเนี้ย ดาบซามูไร อันนี้ดาบคิริโตะ ไนท์สกายซอส ดาบคิริโตะ อันนี้จำได้ อันนี้ดาบใครวะ ไม่รู้จัก อันนี้ก็ไม่รู้จัก คิมสันเบด อันนี้เหมือนเคยได้มาแล้วว่ะเล่มเนี้ย โอ้มีมีดด้วย โอเค มันก็เจ๋งอยู่นะ โอเค ก็จะประมาณนี้ ไป ไม่รอช้า จัดไปครับ เปิดสัก2ชุดไปเลย อย่างละ1ครั้ง ดูครับว่ามันจะแตกต่าง อ๋อ มันจะมีอลิสมายืนอยู่ในฉากเมื่อกี้ด้วยมั้งถ้าเท่าที่ดู ใช่ป่าวะ <laughs> มั่วมั่ว โชเดะดาบเชี่ยอะไรเนี่ยโหดาบโคตรประกอบ ตัวประกอบสุดๆ ดาบสีนี้ นี่ มีปอกมะม่วงเพชรลม โหดาบตัวประกอบแน่นอนครับ หน้าตาแบบนี้ โอ้โห เห็นรูปร่างก็รู้เลย <laughs> ซ้ำกัน2อันเลยทีเดียว สโตนการิอุส โชเอ้ย เล่มนี้อด เล่มนี้โคตรเท่นะ แต่แม่งแค่2ดาว โคตรงง <laughs> เมื่อกี้นึกว่าดาบแล้วเล่มเมื่อกี้ ดาบโคตรเท่ เล่มนี้ก็เหมือนกัน โชเดะ ไอ้ดาบสวยๆนี่2ดาวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อะไรกันเนี่ย
見せてあげる。僕の強さを。ファイナルターン。
เอ้ยมันการันตีไม่เหรอวะ หรือว่าออกเล่มสุดท้าย ดาบ asuna เว้ย ใช่เลยเล่มนี้ดาบ asuna เลมเบียนไลท์ จำได้ โอ้โห ไม่ต้องบอกเลยว่าให้ใครใช้ เล่มนี้ไม่ต้องบอกเลยว่าให้ใครใช้ ดาบของอาซึนะอยู่แล้วในเล่มนี้ อันนี้ไม่การันตีอะ ตอนแรกว่าจะเปิดดาบไอ้นั่นอะแต่ไม่มีอะ เอาอีกรอบ เอาอีกรอบ work work เปิดอีก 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 การันตี เอาให้ครบครบ นี่ เฮ้ย ดาบสีทองไม่เห็นปะโอ้ย กรอบม่วงเลยแปลว่าได้ตั้งแต่เริ่มแรกแน่ๆเลย ดูดิ ถือดาบอะไร ดาบไม่เหมือนกันนะเมื่อกี้ อะไรวะเนี่ย <laughs> ไอตอนที่kritoใช้ดาบนั้นสับ ไม่เหมือนกับของเดิมนะ ดูดิว่ามีอะไรแตกต่าง สุดจัดประหลัดบอก <laughs> มันการันตีอยู่แล้วอะ ชิวๆครับอันนี้ หรือว่าเราจะได้2เล่มวะ พอรู้สึกขอบเป็นสีม่วง เฮ้ย เล่มนี้หรือเปล่า Lightning Short Sword นี่ ดาบบ่งบอกเป็นไฟฟ้าแน่นอน Aqua Stinger เล่มนี้อีกแล้ว เล่มนี้สวยมากอะแต่แม่ง2ดาว ว้าว Devil Rapier โอ้ เล่มนี้ก็เท่เนี่ย 3ดาว เล่มนี้ใหม่แล้ว เย้ดาบเหี้ยอะไรวะเนี่ยดาบใครวะ ดาบอะไรเนี่ยดาบแห่งน้ำตาดาบเงินแห่งน้ำตาอะไรเนี่ย ดาบใครวะไม่รู้จัก โอ้โหดาบอะไรวะเนี่ยดาบใครไม่รู้จักเลยเนี่ย เอ้ยแต่ว่าได้เลเปียเท่ๆมาอยู่นะ โอเคแล้วก็ใช้เพชรของเราปลดเป็นที่เรียบร้อย โคตรไวว่อง
プレゼントが来てるみたい。誰からだろうね。
คือดาบเล่มที่ได้มาเมื่อกี้ไม่ต้องบอกเลยว่าใครจะถือ ไม่ต้องบอกเลยว่ามันดีหรือไม่ดี เพราะมันเป็นดาบอาซึนะอยู่แล้วเล่มเมื่อกี้อยู่ไหนวะ ชิบหายแล้วแล้วมันเล่มไหนวะอ๋อนี่ โอ้โหสุดยอด ตีบวกไปครับผมตีบวกให้หมด <laughs> เดี๋ยว ไม่มีตังค์เลยเหรอ นี่ นานี้ แล้วไม่มีตังค์เลยเหรอวะชิบหายนึกว่ามีตังค์นะเนี่ย <laughs> ตังค์ไม่มี เวรกรรม ไหนลองให้อาซึนะถือดิว่ามันจะเก่งเลยไหมแบบไม่ตีบวก
もうずっとずっと心配してたんだからね。
ปาทรี แต่อีเล่มหนึ่งมันไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่าแต่น่าจะดีอยู่แหละ โอ้โหตีน้องอลิสเหรอ
システムコールディスチャージ。
โอ้ยเจ็บจังเลย เดี๋ยวเราจะปล่อยให้น้องอลิสใช้ท่าไม่ตายแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะเอนชาร์จ
強化しますね。
เพิ่มค่าไม่ตายของอาซึนะจังแล้วเราใช้ท่าชาร์จปุ๊บบวกทีเดียว45เลยนะเนี่ยอย่าตายนะ
行くわよ。
เบาๆแล้ว โอเคถึกโย แล้วก็ใช้ท่านี้ชาร์จอีก 63% โดเดเข้าไป น้องอลิสใช้ท่าไม่ตายเราจะปล่อยให้เขาใช้ดีไหม กลัวน้องอลิสตายจังเลย ผมว่าคงไม่ตายนะ อ่ะ เอาไงดีวะ เพิ่มไปก่อนเพิ่มไปก่อน ตายไหมเนี่ยโอ้ยชิบหายเกือบตาย
とどめです。
โอ้โอ้โนโถ่ยังไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายเลย ไม่น่าแทงน้องอลิสเลย เอาไงดีวะโอ้โหช่างมันเถอะเรามารอดูดาบไปเฉย
強化しますね。
ดาบอาซึนะก็เท่ใช้ได้
カオセソウルス。行くわよ。
อยาก
さすがです。この調子でいきましょう。
ก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ศัตรูเวล20ไง มันเลยดูง่ายๆ สรุป quest ก็ไม่ผ่านอีก ไม่ได้ใช้ท่าไม่ตาย
やった、クリアね。
ไอ้ตายเถอะช่างมัน ไว้เจอกัน See you again next time.
冬にバイクって寒くないの？私だったら凍えちゃいそう。お腹空いてる？私、お弁当作ってきたの。一緒にどうかなって。